ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ครับมารับชมนะครับเนาะ ลาวพัฒนาครับของปู่สมหวังครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขลาวในงวดที่ผ่านมาครับผมครับเลขที่ออกห้าห้าเก้าเก้าสามแปดครับผมครับสำหรับเลขล่างเก่าเก่าครับมาเบิ่งกันครับงวดนี้ครับผมงวดที่ผ่านมาปู่เขาเก้าเก้านะพี่น้องครับ ตามต่อกันครับพี่น้อง
ครับบนล่างวิ่งลูดนะครับ ศูนย์กับแปดครับ งวดนี้มีเน้นนะพี่น้อง ปูเน้นให้ที่แปดตัวเดียว ครับ ไก่เริ่มนี้แล้วพี่น้องเลยไก่
มันเป็นธรรมดาจ้ะ อันพอแต้มบ่เว้ามันก็บ่เว้าสวนดอก <laughs>
เลขติดเลขวินของปูนะครับเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า ชุดวินกันนะครับ ครับว่าเบิ่งปูจับคู่นะพี่น้องมัน ศูนย์ ศูนย์แปด หนึ่งสอง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ ปูจับคู่ให้ก็ถือว่าบ่หลายหางนะพี่น้องเนาะ
บอกเลขบ่ไกลนี่คือเว้าดูแท้เนาะ
อัดคลิปยามในห้องรถไกลนี่เป็นยังไงพี่น้อง
แปลกอยู่เด้พี่น้อง ครับบ่ได้ฮ้องตลอดเด้ แต่เริ่มเปิดกล้องมันเริ่มกระตากคือกัน
ครับมาเบิ่งเลขสามตัวปูนะครับ แปดแปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดเจ็ดนะครับ รู้สึกว่าปูจะเน้นเลขสามตัวลายงวดนี้พี่น้อง เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปด ครับ แถบเลขสี่ตัวน้ำพี่น้อง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์แปด โอ้เขียนบอกคักเลย
เออชัดอยู่
ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
ของบ่าวแหลมเดี๋ยวสิหันมาให้ตรงๆอีกที่พี่น้อง เบิ่งเอียงๆไปซะก่อน
ครับมาเบิ่งปูเน้นให้นะครับ เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปด เก้าแปดหนึ่ง ครับเลขสามตัว ครับส่วนเลขสองตัวนะครับ ปูเน้นให้ที่ศูนย์ ศูนย์แปด แปดหนึ่ง ครับ หนึ่งสองหางพี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข้าแตกปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวที่ปูบ่เน้นให้เฮามักเฮาเก่าเด้อครับเด้อแปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้า ครับงามอยู่นะครับเนาะกับหนึ่งสอง นะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ฮะ ม่วนบ่พี่น้อง <laughs> หากันม่วนอยู่ฟังบ่าวแหลมเด้อบัดนี้ฟังพ่อแต้มน่ะ บ่ได้หัวอยู่เดิผมว่า <laughs> อ่า ผู้ใดเข้ามาแล้วมักบ่มักคลิปนี้ก็กดไว้เด้อติดตามไว้บ่ซั่นบ่พลาดโอกาสที่เลขปู่งวดนี้ถือว่างามเลยพี่น้องครับ เข้าอีกแล้วงวดนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้าครับผมเก้าเก้าเป็นตัวกันครับงวดนี้ เข้า ตัวฟันเลยพี่น้องครับระมัดระวังกันดีๆครับผมครับสำหรับแนวทางเนาะครับเนาะลาวพัฒนาครับผมปู่สมหวังครับพี่น้องครับฟังแตะซื้อกับไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเนาะครับผม ไปนี่คือสมหวังเด้ครับครับสำหรับครับผมตัวเด่นของปูนะครับเนาะปูเด่นแปดครับพี่น้องครับตัวที่ติดแปดจะมีศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด แปด เก้าครับพี่น้องเกือบเบิดเนาะครับเนาะครับบ่ติดแปดตัวเดียวแต่หนึ่ง สอง <laughs> อ่ะติดศูนย์นี่คือบ่มีพี่น้องมีแต่เลขสามตัวครับผมอ๋อมีศูนย์แปดครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวประเด็นครับผมครับตัวที่ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะก็คือแปดสองครับพี่น้องเพราะว่าครับสังเกตเลขแปดศูนย์ แปด แปดหนึ่ง แปดสองเลขนี่เวลาที่ไล่กันเป็น step ไปพี่น้องเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ครับลักษณะการไล่เลขลักษณะนี้นี่ก็คือโอกาสพลาดยากครับผมครับเพราะว่าธรรมาลักแปดตั้งแต่ก็คือโอกาสเขา ครับผมพี่น้องก็ระมัดระวังกันเอานะครับเนาะตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางครับผมครับสำหรับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับผมแล้วก็เซียนหวยพารวยครับผมช่องใหม่ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผมครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาแล้วครับพอท่านได้ แคปหน้าจอกะอย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้ครับผม ครับคงจะชัดเจนกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ชัดเจนก็คอมเมนต์กันเข้ามา ครับมันมีอยู่นี่สามช่องแยกหลายก็บ่ได้พี่น้องช่องหนึ่งชีวิต <laughs> อ่ะครับสำหรับบ่าวแหลมครับผมก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคหมานครับผมร่ำรวยครับผมครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางให้ระมัดระวังกันดีๆเนาะพี่น้องครับเลขมีเข้ามีหลุดครับผมครับดังนั้นให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการติดตามรับชมคลิปนะครับเนาะสำหรับคลิปแนวทางครับบ่ว่าจะเป็นสำนักใดครับผม ครับบ่าวแหลมก็ขอกราบขอบพระคุณครับผมครับ ปู่สมหวังนะครับเนาะและกับพอแต้มครับผมผู้บรรยายครับผมและกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ให้การสนับสนุนให้การติดตามครับผมคอยให้กำลังใจมา ตลอดครับพี่น้องครับบ่ว่าหวยจะเข้าหรือจะหลุดเนาะครับเนาะครับก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับผม